สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของท่านหญิง สนใจโทรสั่งซื้อมีระบบเก็บเงินปลายทาง และสามารถปรึกษาปัญหาภายในกับดอกเตอรรัน ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้าสีชมพูสดใสนี่ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะ บี เอ็ม จี High นะฮะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชมนะฮะหลายคนมีปัญหาเรื่องมดมดลูกเนี่ยหย่อนคล้อยประจำเดือนเวลามาเนี่ยปวดท้องมาก
อืม ค่ะ อืมอืม
แล้วก็น้องสาวมีเขาเรียกว่าอาการเขาเรียกว่าไม่กระชับ
อื
หรือว่าหลวมนั่นเองนะฮะเพราะมันเกิดจากการขยายตัว
ม ค่ะ
แล้วก็มีอาการคันในน้องสาวนั่นเองคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ตกขาวมามากผิดปกตินั่นคือปัญหาภายในนะฮะแล้วก็มันจะส่งผลถึงปัญหาภายนอกคือระบบผิวพรรณด้วย ผิวจะหยาบกร้านแล้วก็แก่แล้วก็แห้ง
อืม ตายละ
แล้วก็ตามไปด้วยกระฝ้าจุดด่างดำอันนี้เรื่องจริงนะฮะสำหรับคนที่ฮอร์โมนสวิงแล้วก็ถ้าสวิงมากๆก็จะเป็นวัยทองนะฮะ
ค่ะ อ๋อๆ โอ้โฮ
แต่ทีนี้เนี่ยมันแก้ง่ายๆโดยวิธีการรับประทานฮอร์โมนแต่ต้องเป็นฮอร์โมนที่สกัดจากธรรมชาติครับ
ซึ่งใน บี เอ็ม จี High ตัวนี้นะคะเขามีฮอร์โมนจากธรรมชาติมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นว่านชักมดลูกนะคะ ฟางเซน ตังกุย โคเอนไซม์ คิว เท็น กวาวเครือ หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก แล้วก็เปลือกสนของต้นบริทามฝรั่งเศสค่ะสำหรับวันนี้เนี่ย ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High สักหนึ่งกระปุก แถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุก เท่านั้นยังไม่พอนะคะเขายังแถมให้อีกค่ะกับ บี เอ็ม จี Coffee ไปเลยอีกหนึ่งกล่อง เซตนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจเขามีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับดอกเตอรานก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ค่ะ
คุณผู้ชมนะนอกจากนี้เนี่ยยังมีกาแฟนะคุณผู้ชมนะ บี เอ็ม จี Coffee อันนี้แถมให้ฟรีด้วยนะฮะ
อืม
จริงๆเมื่อวันก่อนเขาจัดโปรสนั่นเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช่
เป็นกาแฟที่ได้รับรางวัลกินรีทองสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้แถมให้ฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
มากันต่อเลยคุณผู้ชมนะฮะคุณแรมโบ้นะฮะชื่ออะไรนะ
คุณสุพรอัฏฐาวงศ์
สุพรอัฏฐาวงศ์นะคุณผู้ชมนะฮะแนะน้องก้อยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อรัญชพรนะควรมีจิตสำนึกนะช่วยลดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
อ่าคุณสุพรอัฏฐาวงศ์เนี่ยเขาก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงความคิดเห็นถึงคุณก้อย้เขาถ้าเรียกง่ายสั้นๆก็คือแรมโบ้
เขาชื่อแรมโบ ซอสออาใช่เป็นแรมโบ้แรมโบ้อีสาน
ที่เขาเรียกกันบ่อยๆอ๋อแรมโบ
แรมโบ้อีสาน
้ อ่ะคุณแรมโบ้ก็เลยออกมาแสดงความเห็นถึงคุณก้อยอรัชพรนะเพราะว่าคุณก้อยเนี่ยก็เป็นดารานักแสดงแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ท่านนายกก็ออกมาขอความร่วมมือกับประชาชนว่ากักตัวอยู่ที่บ้านหน่อย สิบสี่ วันเนี่ยนะคะแต่ว่าหลายคนก็รู้สึกว่าไม่เห็นด้วยเนื่องจากว่า
อืม
สิบสี่ วันนี้เนี่ยถ้าอยู่แต่บ้านอย่างเดียวไม่ได้ออกไปทำมาหากินเลยจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
มันก็ไม่มีเหลือแล้ว
โอ้ อ คุณก้อยเขาก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นว่า อ่า ท่านนายกคะ คนอื่นไม่ได้เหมือนท่านนะคะ ที่อยู่บ้าน สิบสี่ วันแล้วจะมีเงินใช้นะคะ
อืม
พอออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะคะ โอ้โห หลายคนนี่ออกมาโจมตีคุณก้อยเยอะเลยนะ คนแรกก็คุณปรินา
ปรินาไกรคุปนะฮะ
อ่า คนต่อมานี่เลยคุณสุพรนะคะ คุณสุพรออกมาบอกว่าท่านนายกเนี่ยทำงานอย่างหนักเลยนะคะท่านน่ะตั้งใจที่จะช่วยประชาชนให้ห่างไกลจากโควิด
อืม
คุณก้อยไม่ควรที่จะตำหนิแบบนี้ หรือว่าประชดประชันคำพูด หรือว่าการทำงานของท่านนายกแล้วก็รัฐบาล เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน อย่ามาพูดหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์เพื่อความสะใจของตัวเอง ไม่แน่ใจว่าคุณก้อยเนี่ยเข้าใจการทำงานของท่านนายกแล้วก็รัฐบาลหรือเปล่า หรือว่าไม่รู้ว่าสถานการณ์ประเทศตอนนี้เป็นอย่างไร หรือว่าสนใจแต่รายได้หรือว่าชื่อเสียงของตัวเอง อยากให้เปิดใจให้กว้างๆดูว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วท่านนายกเนี่ยทำงานหนักแค่ไหน
อืม รู้ค่ะว่าท่านนายกทำงานหนักนะฮะแล้วก็คุณสุพรก็ทำงานหนักเอ๋ก็ทำงานหนัก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าไอไอไองานหนักอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันเราก็ชื่นชมแต่ว่าใน่เรื่องของการที่ลักลอบเนี่ยนะฮะ
อืม ใช
ลักลอบเอาคนเขาเรียกว่าคนต่างด้าวเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยแล้วก็ติดโควิดกันมาเนี่ยใครเป็นคนตัวกลางบ่อนการพนันเนี่ยใครเป็นคน
เข้ามา ค่ะ อืม ควบคุม
ใครเป็นคนดูแลบ่อนเราก็ทราบทราบกันดีตรงนี้ตอบคำถามได้ไหมก็เงียบถามไปก็เงียบถามไปก็เงียบไม่เคยมีคำตอบ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่มีคำตอบ อืม
รู้ว่าท่านทำงานหนักค่ะ
ค่ะ
เราก็พร้อมที่จะพร้อมที่จะนะคะปฏิบัติตามนโยบายของภาครัฐทุกคนพร้อมกันหมดให้ประเทศไทยเรามันปลอดโควิดค่ะเราเข้าใจท่านสุพรนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ถ้าจะบอกว่าไม่ห่วงรายได้ตัวเองมันก็ไม่ใช่มั้ยแม่
ทุกคนห่วงรายได้ตัวเองหมดกับท่าน่ขาเพราะว่าจะไม่มีจะกินกันอยู่แล้วทุกวันนี้นะฮะ
ใช ค่ะถูกต้อง
บางคนเนี่ยก็อ่ะอยู่ง่ายๆเลยบางอย่างที่สถานที่เขาล็อกดาวน์เนี่ย
ค่ะแม่
เพื่อนพี่เต๋าอยู่ระยองเขาบอกเลยว่าป่าช้าเงียบกริบเลยอ่ะ
ไม่มีใครเดินเลย
จันทบุรีก็เงียบกริบเลยอ่ะแล้วก็
อ๋อ
สมุทรสาครน้องพี่เต๋าอยู่เขาก็บอกว่าพี่เต๋าครับโอ้โหหาอะไรกินไม่ได้เลยมันมันลำบากไปหมดมันมีมันไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้อ่ะ ค่ะ
แล้วในเรื่องของการเขาเรียกว่าดอกเบี้ยธนาคารแล้วก็เงินที่ต้องส่งแบงก์ส่งค่ารถ
อ๋อมันก็ยังต้องส่งเหมือนเดิม
ส่งค่าบ้านแล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยทางรัฐบาลช่วยดูแลให้หน่อยได้ไหมฮะเรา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 เรียนหน่อยนะฮะว่าอยากจะฝากให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยดูแลหน่อยเพราะว่าถ้าช้าเกินไปเนี่ยมันก็ทวงเราทวงเราจนเราก็เครียดเราเครียดจากการไม่ได้ไปทำงานสิบสี่วันแล้วเราต้องมาเครียดกับเรื่องของ
เนาะ ค่ะ ใช่ โอ้
ดอกเบี้ยแบงก์ดอกเบี้ยธนาคารดอกเบี้ยค่าบ้านค่ารถสารพัดจะดอกเบี้ยนะฮะทั้งในแล้วก็นอกระบบบางทีนอกระบบยังคุยกันได้ด้วยซ้ำไปนะคะแต่ในระบบคุยไม่ได้แล้วนะฮะมันทวงชอดๆๆเลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยเช่นเดียวกันฮะนะฮะอ่ะมากันต่อเลยนะฮะผู้จัดการของน้องแต้วนะเมื่อเช้าดูช่องสามนะฮะคุณไบรท์เขาอ่านเขาบอกว่าติดโควิดกันนะฮะไปที่ร้านอะไรนะวอร์มอัพใช่ไหมเชียงใหม่แล้วก็ติดโควิดฮะ
หนี้สิน ค่ะ โอ้โห ค่ะ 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 อ๋อวอร์มอัพค่ะแม่ วอร์มอัพนี้มีหลายคนนะคะที่ไปแล้วก็ติดโควิดมาจากวอร์มอัพกันเยอะเลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นคิวของผู้จัดการนางเอกค่ะ ตอนแรกเนี่ยหลายคนเขายังไม่รู้นะคะว่าเป็นใครเนื่องจากว่าเขาไม่เปิดเผยรายชื่อ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยอยู่แล้วที่จะมีความสมัครใจที่ว่าจะเปิดรายชื่อหรือว่าไม่เปิดชื่อนะคะ แต่พอสืบไปสืบมาก็ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นนะคะ ผู้จัดการของคุณแต้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณแต้วเขาก็ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นผู้จัดการของเธอเอง แต่ว่าสำหรับผู้จัดการของคุณแต้วนะคะเขาไปเที่ยวนี่เลยที่ก็วอร์มอัพนั่นแหละค่ะ ก็เลยติดเชื้อมาก็ตอนนี้เข้ารับการรักษาตัวแล้วเรียบร้อยที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ อาการตอนนี้ยังไม่หนักมากนะคะ มีไข้ขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าจมูกยังได้รับกลิ่นดี ลิ้นก็ยังรับรสได้โอเคอยู่ ส่วนคุณแต้วเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงไปนะคะ เพราะว่าเธอไปรับการตรวจเชื้อมาแล้วเรียบร้อย ปรากฏว่าเชื้อไม่มีนะคะ คุณแต้วก็ปลอดภัยค่ะห่างไกลโควิด
ฮะ อ่ะคุณผู้ชมนะฮะนอกจากแต้วเป็นนักแสดงของช่องสามนะฮะล่าสุดเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะก็สรุปสุดท้ายเนี่ยก็มันก็เป็นภาพที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมเปลี่ยนฉากเปลี่ยนมาข้างล่างพี่เต๋าก็นึกอยู่แล้วมันต้องมีใครสักคนติดโควิดในตึกนั้นเพราะก่อนหน้านั้นจำได้ไหมสมัยติดกันแรกๆเลยแมทธิวดีน
อืม อ๋อ
แมทธิวดีนก็อยู่ช่องสามตอนนั้นไปถ่ายรายการที่ช่องสามก็ก็ต้องล้างตึกใหม่หมดเลยแล้วก็พี่กิติสิงหาปัตย์เนี่ยข่าวสามมิติเนี่ยเมื่อก่อนก็จะรายงานที่
ค่ะใช่ใช่ อ๋อ ใช่ใช่สตู
สตูดิโอที่ที่มาลีนนท์ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ย้ายไปรายงานที่บ้านตรงรามอินทรา
ถูกต้อง
ล่าสุดเนี่ยย้ายมาหมดเลยนะฮะไบรท์นะฮะแล้วก็ไก่เนี่ยลงมาลงมาเขาเรียกว่าอ่านข่าวข้างล่างหมดเลยเพราะว่ามันมีกราฟิกที่ช่องสามเนี่ยน้องคนหนึ่งเนี่ยติดโควิด
ใช่ค่ะ
สิบเก้า ฮะ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้านี้จอยเองก็สงสัยเหมือนกัน เพราะว่าตั้งแต่รายการตอนเช้าแล้วเรื่องเล่าหน้าหนึ่งมันจะเป็นรายการก่อนเรื่องเล่าเช้านี้เขาก็ย้ายกันไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะคะ ทีนี้หลายคนอาจจะงง แต่ว่าใน Twitter นะคะ Morning News ที วี ทรี เขาออกมาบอกแล้วค่ะว่าเนื่องจากว่าทางช่องสามเนี่ยเขาอยู่ระหว่างทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะคะเพราะว่าไปพบว่ามีพนักงานเป็นผู้ชายเขาทำงานอยู่ในฝ่ายกราฟิกอยู่ที่ชั้นหกเนี่ยเขาไปติดโควิด
น่ะ
สิบเก้า มา ก็เลยทำให้ตอนนี้ต้องมีการล้างตึกนะคะทำการฆ่าเชื้อกันค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะฮะนี่แหละฮะ
อืม
ก็เดือดร้อนนะฮะเพราะว่าช่องทางช่องนั้นเขาก็ต้องทำความสะอาดเพราะเดี๋ยวมันก็จะไปติดแล้วมันจะลามไปที่สถานีมันจะลำบากด้วยเพราะว่าเขาเป็นช่องที่ต้องรายงานข่าวนะฮะแล้วก็มีรายการสดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับทางช่องสามด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ช่องอื่นก็ต้องดูแลกันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ครับ
สำหรับวันนี้ค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นคุ้มมาก ๆ เลย ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High ซื้อ หนึ่ง กระปุก แถมฟรีให้อีก หนึ่ง กระปุก แล้วก็ยังแถมให้อีกนะคะ กับกาแฟ บี เอ็ม จี ไปเลยอีก หนึ่ง กล่อง เซตนี้ราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาท สำหรับใครที่สนใจเนี่ยเขาก็มีแบบเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์นี้เลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือว่าถ้าคุณนะคะอยากปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาภายในของผู้หญิงกับทางดรรัน ก็โทรมาได้ที่เบอร์เดียวกันนี้เลยค่ะ ศูนย์ หกส อง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ดค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนแต่ก่อนจะพักคุณผู้ชมลืมบอกไปนะฮะ บี เอ็ม จี เนี่ยเขามีกาแฟ บี เอ็ม จี Coffee ด้วยนะฮะ
อืม
บี เอ็ม จี Coffee นะฮะคุณผู้ชมนะได้รางวัลกินรีทองแล้วก็เป็นสาขาผลิตภัณฑ์ดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เขาแจกให้ฟรีด้วย
อ่า
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยนะฮะผู้จัดการไม่ใช่ผู้จัดการสินะสมาคมผู้ปกครองนะฮะที่คุณเอ๋ไปบอกว่าน้องก้อยเนี่ยหน้าเหมือนเด็กออทิสติกนะฮะสมาค่มผู้ปกครองเด็กออทิสซึมเขาไม่ยอมนะฮะ
อืม อ๋อใช อืม
ทำไมต้องไปบูลลี่เด็กออทิสติกหรือเด็กออทิซึมด้วยนะเอ๋โดนแล้วนะฮะรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ